สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สำหรับนะคะคลิปนี้นะก็จะเป็นเรื่องราวความฝันที่หลายท่านนะฝันมาแล้วคราวนี้จ๋ารวบรวมมาเลย ก็เอามาฝากเอาเผื่อไว้ว่าเพื่อนๆชอบฝันแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ แต่มีอยู่หนึ่งฝันที่จ๋าได้อ่านแล้วอ่ะจ๋าชอบมากนั่นก็คือ หนึ่งท่านนะคะ ฝันว่า เห็นคนที่ตายไปแล้วอ่ะแล้วคราวนี้เขาบอกว่า ตายไปก็อย่าตายไปเฉยๆบอกเลขด้วยอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้มันเป็นเลขเบิ้ลเลขหามด้วยไงแล้วคราวนี้มันออกวันอาทิตย์เขาบอกว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นใช่ไหมจ๋าก็เลย น่าเอามาฝากเพื่อนๆอย่างงี้จ๋าก็เลยเอามาฝาก คลิปนี้นะไม่ได้พูดมากนะก็คือว่าพูดให้ฟังนะคะ หลายท่านอาจจะว่าโอ๊ยอีบ้านี่พูดมากอะไรประมาณเนี้ยก็โอ๊ยนะ เล่าอ่ะมันเป็นความฝันมันก็ต้องเล่าใช่ไหม อ่ะมาเริ่มฝันนะ ยังไม่ฝันหรอก เริ่มเรื่องราวก่อนนะคะเริ่มเรื่องราวก่อนเลยงวดที่แล้วนะเจ้านี้นะเขาให้มาเขาบอกว่าเขาให้มา194มันไปออกล่างมันไปออกล่างนะงวดนี้จะอยู่บนหรือล่างก็ต้องลุ้นดูวันที่17มกรานะให้มาหางเดียวเลย ให้มาชุดนี้นะ513เพื่อนๆก็ตัดไปนะคะถ้าตัดนะ เดี๋ยวเขียนให้ก่อน ถ้าเขียนให้นะก็จะเป็น51 53นะคะ53 53เป็นบ้าอีกนะ51 51 53แล้วก็13นะอันเนี้ยนะคะถ้างวดที่แล้วอ่ะให้มามันไปออกล่างไงงวดนี้ก็เลยจัดไปเบาๆนะคะ อันนี้ก็บอกเหมือนกันให้จัดเบาๆนะเบาๆเบาได้เบานะคะงวดนี้นะ ชุดเดียวเลย24ล่างก็24อันเนี้ยเขาบอกว่าเบาได้เบา สำหรับเลขตัวเนี้ย แต่เราไม่รู้หรอกว่าจะเบาได้ขนาดไหนเพราะเราเองก็ชอบใช่ไหม ต่อมานะ เลขชุดนี้นะป้าลำไยให้โชค สวรรค์อ่ะ504อันเนี้ยป้าลำไยให้โชคสวรรค์504บนโลกเราอ่ะ87นะจัดไปให้คนมีโชคนะ อันนี้นะป้าลำไยให้โชค ต่อมาเอาเข้าเรื่องฝันแล้ว อันนี้นะคะจะเป็นเลขฝันนะคะลูกชายบอกว่าฝันตัวลูกชายเองอ่ะฝันแล้วมาเล่าให้แม่ฟังว่า ฝันเห็นงูเหลือมนะคะงูเหลือมเผือกอ่ะกกไข่แล้วคราวนี้พอเห็นนะในฝันเห็นแล้วคราวนี้ก็เดินไปหลังบ้านก็ไปเจองูเหลือมอีก4ตัวนะบ้านเลขที่94แต่ความจริงอ่ะงูอ่ะ เขาจะเป็น8กับ9จริงๆอ่ะตามความเป็นจริง ถ้าเป็นพญานาคหรืออะไรอ่ะที่มีหงอนอ่ะถ้างูใหญ่อ่ะเขาจะให้แทน9ใช่ไหมถ้างูเล็กเขาจะให้แทน8แต่ว่า ถ้างูเหลือมเผือกอ่ะก็น่าจะใหญ่ใช่ไหมแล้ว4ตัว งู4ตัวก็บ้านเลขที่94พอดีอันเนี้ยก็เลยแบบมันไม่ได้อะไรยากเลยมันก็เข้าล็อกกับบ้านเลขที่พอดีเลย ก็ ไม่แน่นะเพื่อนๆอาจจะบอกว่า มันก็เป็นเลขที่แบบว่าน่าลุ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปลุ้นใช่ไหม มาต่อ สำหรับ นี่ ฝันนี้นะคะฝันเมื่อคืนมีคนจับฉลากในงานวัดให้นะคะได้หมายเลข72เขาจับอะให้อะได้เป็นเลข72แต่เราบอกว่า มันเป็นเลข73มันก็อยู่ที่ดวงด้วยนะลองเสี่ยงดวงดูนะอันเนี้ยนะคะก็มีคนจับฉลากในงานวัดให้อะเลข72แต่ตัวเราอะในฝันบอกว่าเป็น73ง่ายๆเลยแบบไม่ต้องอะไรเยอะเลยง่ายๆแค่นๆเน้นๆนะ ต่อมา เราฝันเมื่อคืนว่าไฟไหม้รถยนต์ของเราเองนะทะเบียนนะคะทะเบียนนั่นก็คือ9364ใช่ไหม ตัดออกมานะตัดออกมาก็จะได้เป็น936นะแล้วก็364 2ตัวนะ93 36แล้วก็64 93อะกับ36อะมันเป็นเลขตัวเดียวกัน6กับ9นะแค่กลับหัวอันเนี้ยก็มันก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยก็เราเอาแบบนี้ไปเลยนะต่อมา นะคะ ฝันนะว่าผีบอกหวยเขาบอกว่าเนี่ยฝันเนี่ยที่จ๋าบอกตอนแรกอะแล้วจ๋าชอบมากนะเขาบอกว่าฝันเขาอะเป็นคนตอนเด็กอะแล้วคราวเนี้ยกลัวมากคือว่า มันเป็นอะไรแบบว่าถ้าเราเห็นเหมือนกับว่าคนที่ตายไปแล้วหรือว่าในฝันอะความรู้สึกอะมันจะกลัวใช่ไหม แล้วก็เลยถามแกนะคะเมื่อคืนก็เลยถามแกว่าตายไปก็อย่าตายไปเฉยๆนะคะแกเลยบอกว่า เลข3ตัว เขาก็บอกว่าเขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็น454หรือ545นะมันถือว่าเป็น2คำนะ454หรือ545แต่ว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นใช่ไหมอันเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่าถ้าแค่2คำเนี้ยเราก็จัดไปได้เลยไม่ต้องไปขึ้นเองลงเองนะก็454หรือว่า545ประมาณนี้ดังนั้นนะคะวันนี้จ๋าก็มีแนวทางเลขฝันที่แบบว่ามันน่าลุ้นแล้วก็น่าลองอยู่อะเอามาฝากสุดท้ายนี้เพื่อนๆเองก็ ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะก็ขอให้ได้รางวัลทุกคนนะคะขอให้ได้โชคกันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆทุกคนสวัสดีค่ะ